เราอยู่แบบเนี้ยในตลาดหุ้นไทยลงทุนหุ้นดีๆทำให้ชีวิตเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีได้เงินงอกได้มันยังเป็นไปได้หรือเปล่า
ใช่ ยังเป็นไปได้อยู่สะสมไปสะสมหุ้นที่กิจการที่ดีเพื่อวันหนึ่งอ่ะหุ้นในพอร์ตของคุณมันก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นคุณก็จะมีปันผลเพราะหุ้นของกิจการที่ดีๆหลายๆบริษัทเนี่ยมันก็เติบโตไปตามราคามันก็เติบโตไปตาม
สำหรับมุมพี่นุชมองตัวเองออกมานะคะสิ่งที่เป็น
ค่ะ
Key Success มีความสำเร็จที่น่าพอใจมันมาจากอะไร
ให้เราอ่ะรู้รู้จักตัวเอง รู้จักตัวเองปุ๊บเราจะรู้บริบทการเงินทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเองใครชอบมาถามว่ามันต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะพอเกษียณคุณจะต้องเห็นภาพตัวเองในวันข้างหน้าให้ได้จินตนาการถึงสิ่งที่มันยังไม่เกิด
ค่ะ
พี่ก็มองว่าพี่มีครูบาอาจารย์ที่ดีให้เราได้อาศัยร่มเงาได้อาศัยความรู้และเราได้ปฏิบัติตามมีศรัทธาสูงมากปฏิบัติตามท่านมาเนาะ
ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการเลือกการมองเห็นภาพไกลๆภาพใหญ่ของตัวเอง
ค่ะ
มองชีวิตให้มีเหตุและมีผล เข้าใจปัจจัยต่างๆตามที่มันเป็นแล้วก็รู้รู้ว่าเราอะควบคุมอะไรหลายอย่างไม่ได้เราจะอยู่กับมันอย่างไรให้เราแบบ มันไม่ทุกข์ท้อจนเกินไปในความควบคุมไม่ได้หลายอย่าง เราอะควบคุมตัวเองได้ แล้วก็ถ้าอยากให้ผลที่เกิดในชีวิตของเรามันดีอะก็ทำเหตุของชีวิตตัวเองให้มันดี
เราอยู่แบบเนี้ยในตลาดหุ้นไทยลงทุนหุ้นดีๆทำให้ชีวิตเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีได้เงินงอกได้มันยังเป็นไปได้หรือเปล่า
ใช่ ยังเป็นไปได้อยู่เพราะว่ายิ่งคนเงินยังไม่เยอะเนี่ย เขาอาจจะซื้อหุ้นได้ไม่กี่ตัวหรอกอาจจะอ่าอาจจะสมมติว่า
ใช่
เก็บเดือนละ ห้าพัน อาจจะแบ่งซื้อหุ้นสักสองตัวสามตัวอะไรก็ว่าไป
ค่ะ
สะสมไปสะสมหุ้นที่ กิจการที่ดีซึ่งพี่จะไม่ลงรายละเอียดเดี๋ยวเดี๋ยวยาวเนาะ
ค่ะ
มันจะมีวิธีใช่ศึกษาเอาเนาะใช่
คุณก็ไปศึกษาอ่าไปศึกษาแบบพี่พี่นุชศึกษา
ใช่แล้วก็ เพื่อวันหนึ่งอ่ะหุ้นในพอร์ตของคุณมันก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นคุณก็จะมีปันผลอะไรประมาณนี้แล้วก็อยากจะบอกว่า ก็คือ เหมือนสร้างบ้านถ้าสมมุติว่าเราซื้อหุ้นแล้วเราก็ อ่าติเปรียบเสมือนการสร้างบ้านเนาะเกิดเราสร้างหลังคาไว้ละสร้างบ้านมีหน้าต่างมีไม้มากองรอไว้จะทำหน้าต่างทำประตูเกิดมีคนเห็นมาเห็นไม้เราแล้วก็ให้ราคาเราอะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเอาเอาไม้ไปราคาแพงๆเลย แพงกว่าวันที่เราซื้อมาเราก็โอ้โหดีใจขายไปแล้ว
ค่ะ
แต่พอวันที่เราอายุเริ่มมากขึ้นมากขึ้นแล้วแก่แล้วอะเราอยากจะอยู่บ้านจริงๆแล้วอะอ้าวฉันต้องไปหาไม้มาแล้วแล้วพอถึงตอนนั้นน่ะไม้มันก็แพงแล้วเพราะหุ้นของกิจการที่ดีๆหลายๆบริษัทเนี่ยมันก็เติบโตไปตามราคามันก็เติบโตไปตาม นั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแทนที่คุณมีไม้สะสมไว้เยอะเยอะเยอะอ้าวพอจะสร้างบ้านได้แล้วไปขายมันทิ้งอีกแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ มันก็อาจจะทำให้พอบั้นปลายอ่ะเผลอแวบเดียวบั้นปลายอ้าวสร้างบ้านไม่ทันแล้วสู้เราแบบสะสมสะสมสะสมไปเลยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่เป็นความหวังในการที่จะมั่งคั่งในหุ้นไทยในการลงทุนนะคะ มันยังมีอยู่เพียงแค่ขอให้คุณ
ใช่
ตั้งใจศึกษา แล้วก็คือถ้าคุณหาหุ้นนั้นเจอแล้วก็อดทนใช่ไหมคะอดทน
ใช่แล้วก็สะสมให้คิวมันมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ คุณโจลูกอีสานเนี่ยจะสอนเสมอในแทบทุกคลิปหลังๆมาเนาะแล้วก็เวลาเดี๋ยวนี้ท่านก็ไปสอนในมหาวิทยาลัยด้วยที่มอเนาะ ท่านก็กรุณาเล่าให้ฟังว่า ทุกครั้งที่สอนเนี่ยจะสอนเรื่องของการออมเงินด้วย
ค่ะ
สอนเรื่องมหัศจรรย์ของการทบต้นด้วยเพราะว่ามันคือสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตของคุณโจเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็ ฝากหลายอย่างเลยฝากที่คุณปรินได้บอกกับพี่ไว้กฎของคิวที่ปริมาณหุ้นมันต้องเพียงพอ คำของอาจารย์ดรนิเวศว่า ทุกวันนี้อาจารย์อ่ะ ก็ใช้เงินแบบไม่ได้แบบมากจนล้นอะไรแล้วท่านก็ใช้เงินของท่านอย่างประหยัดแล้วมีความสุข อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างท่านอาจารย์ดรไพบูลย์เนี่ยท่านก็บอกว่าเก็บออมแล้วก็หาเพิ่มแต่ว่าสำคัญที่สุดคือการเก็บออมหรืออะไรอย่างเงี้ย เนาะคือเอาคำสอนของทุกทุกท่านมาผนวกกันพี่เอามาใช้ในชีวิตจริงอ่ะแล้วมันก็เห็นผลที่ดี มากๆแล้วก็เพจของพี่ที่พี่ทำตอนนี้ชื่อว่า วี ไอ บ้านๆก็
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็เขียนเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตและการลงทุน
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะสอนว่าให้เราอ่ะรู้รู้จักตัวเอง รู้จักตัวเองปุ๊บเราจะรู้บริบทการเงินทุกๆอย่างเกี่ยวกับตัวเองใครชอบมาถามว่ามันต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะพอเกษียณซึ่งตรงเนี้ย
ค่ะ
พี่จะบอกว่ามันไม่มีใครตอบให้เขาได้หรอกมันต้องตัวเขาเองคำถามที่เขาต้องถามตัวเองว่าเขาจะเกษียณได้เงินเท่าไหร่เขาจึงจะพอเกษียณคือ เขามีคนในความอุปการะไหมเขาดูแลคนอยู่กี่เจน คือมีพ่อแม่ที่ต้องดูแลไหมถ้าพ่อแม่เขาเป็นข้าราชการอันนั้นโชคดีไปเพราะว่าพ่อแม่มักจะมีบำนาญที่สูงใช่ไหมคะอ่ะกลุ่มนี้ก็จะโชคดีอย่างหนึ่งคือแทบจะไม่ต้องดูแลพ่อแม่แล้วพ่อแม่เจ็บป่วยเขาก็เบิกได้แต่ถ้าพ่อแม่เป็นพ่อแม่ที่ไม่ได้มีเงินเก็บอยู่เลยหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะลำบากขึ้นเขาก็จะต้องมีเงินมากขึ้นในการที่จะดูแลพ่อแม่ที่ป่วย
ค่ะ ค่ะ
ในอนาคตแล้วก็ดูตัวเองอีกไหนจะถ้าคุณมีลูกล่ะ
อืม
แล้วบางคนบางคนเขาไม่ได้มีลูกเลยอ่ะเดี๋ยวนี้คน ตั้งใจไม่มีลูกเยอะแล้วบางทีเขาใช้ชีวิตผ่าน
ค่ะ
Facebook ให้เราเห็นน่ะชีวิตเขาดีๆอ่ะแต่ว่าถ้าเรามีลูกเล็กๆอ่ะเราจะไปแบบว่าโอ้โหนั่งดูชีวิตของคนที่คนโสดที่ไม่มีลูกอ่ะแล้วเราเอาตามมันก็ไม่ได้เพราะเรามีลูกใช่ค่ะ
ชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกัน ดังนั้นคือเม็ดเงินหรือว่าคือ ก้อนเงินที่จะใช้ในอนาคตก็ไม่เหมือนกันจะมาตอบคำถามว่า
ไม่เหมือนกัน เป็นสำเร็จรูปไม่ได้ใช่
ต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะอยู่ไปได้หลังเกษียณอันนี้คือไม่เหมือนกันเลย
ใช่ไม่เหมือนกันเลย แล้วอย่างหนึ่งก็คือนั่นแหละอย่างที่บอกว่าคุณจะต้องเห็นภาพตัวเองในวันข้างหน้าให้ได้
ค่ะ ค่ะ
จินตนาการถึงสิ่งที่มันยังไม่เกิด ก็คือคุณอาจจะเจ็บป่วยก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้ระมัดระวังแล้วก็เตรียมการไว้ ค่ะ
ค่ะ สำหรับมุมพี่นุชมองตัวเองออกมานะคะสิ่งที่เป็น
ค่ะ
Key Success ของพี่นุชที่ทำให้ผ่านทุกอย่างจากชีวิตวัยเด็กที่ยากลำบากการผ่านในช่วงของชีวิตวัยทำงานที่ต้องทำงานสองที่อดออมแทบจะไม่ใช้ยอมใช้ชีวิตที่อาจจะอัตคัดนะคะแต่เพื่อให้มีเงินลงทุนแล้วก็เงินโตมาจนถึงปัจจุบันเกษียณได้สำเร็จแล้วมีความสำเร็จที่น่าพอใจมันมาจากอะไร
สองส่วน ถ้าในส่วนของต้นไม้ใหญ่ อย่างคำของวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่บอกว่าคุณมานั่งอยู่ใต้ร่มไม้วันนี้ เพราะว่ามีใครคนนึงได้ปลูกต้นไม้เอาไว้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
พี่ก็มองว่าพี่มีครูบาอาจารย์ที่ดี ให้เราได้อาศัยร่มเงา ได้อาศัยความรู้ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ใช่แต่ว่าก็จะไกลตัวไปเนาะ
ค่ะ
แต่ถ้าใกล้ๆตัวเราหน่อยก็อาจารย์ดอกเตอร์ไพบูลย์
ค่ะ
อาจารย์ดอกเตอร์นิเวศ
ค่ะ
แล้วก็คุณโจเอง ซึ่งท่านเป็นคนชวนพี่มาเป็นกรรมการสมาคมไทย วี ไอ
ค่ะ
เนาะ พี่ก็รู้สึกว่าอ่าอันนี้แหละ เราเจอครูบาอาจารย์ที่ดี และเราได้ปฏิบัติตาม มีศรัทธาสูงมาก
ค่ะ
ปฏิบัติตามท่านมาเนาะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ ถ้าถามย้อนไปตั้งแต่วัยเด็กมาเลย พี่คิดว่าสิ่งสำคัญของพี่คือ การเลือก การมองเห็นภาพไกลๆ ภาพใหญ่ของตัวเอง
ค่ะ
แล้วเราก็ รู้ว่า พี่เพิ่งมารู้ทีหลังว่า เออเนี่ยแหละคือธรรมะ แต่ตอนนั้นเราเราใช้มันมาตลอดเลย
ค่ะ
คือเรารู้เหตุและผลอย่างอย่างที่เล่าว่าพี่ไม่โกรธเตี่ย เพราะว่าพี่รู้ว่าเหตุของเขาคือเขาทรมานจากแม่มากๆ
ค่ะ
ก็มาลงที่เราอะไรเงี้ย
ค่ะ
พอเราไม่โกรธเขาเราเข้าใจเหตุและผลเนี่ย มันก็คือ เราก็สามารถที่จะอีกคำหนึ่งที่พี่มาเรียนรู้ทีหลังว่า ในธรรมะก็คือสอนไว้เรื่องของการอุเบกขา
ค่ะ
ก็คือปล่อยวาง
อืม
พี่อะว่าพี่ทำมาตั้งแต่เด็กๆคืออะไรก็ตามที่เราเจอมาแล้วมัน
ค่ะ
แบบเจ็บปวดมากหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ
เราไม่เคยแบกเลยอะ คือวางเดี๋ยวนั้นแบบ แทบจะหลังเหตุการณ์เดี๋ยวนั้นทันทีเลยอะไรเงี้ย อย่างที่บอกว่าตาห่อเลือดเลยอะ ไปโรงเรียนต้องไปโกหกเพื่อนโกหกครูว่าว่ายน้ำชนอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่า พี่ไม่ได้โกรธเตี่ยเลยนะ
ค่ะ
วันรุ่งขึ้นก็คุยกับเขาได้ดีแล้วแบบไม่มีแบบคิดเครียดแค้นอะไรอยู่ในใจหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มี ก็เลยคิดว่า ใจที่เบาสบายอ่ะ
ค่ะ
มันจะทำให้เราเกิดสติและปัญญา ดังนั้นเนี่ยเราจะเบาสบายได้อย่างไรก็คือ มองชีวิตให้มีเหตุและมีผล เข้าใจปัจจัยต่างๆตามที่มันเป็น แล้วก็รู้รู้ว่าเราอะควบคุมอะไรหลายอย่างไม่ได้ เราจะอยู่กับมันอย่างไรให้เราแบบ มันไม่ทุกข์ท้อจนเกินไป แล้วก็ ให้รู้ว่าในความควบคุมไม่ได้หลายอย่าง เราอะควบคุมตัวเองได้ นะแล้วก็ถ้าอยากให้ผลที่เกิดในชีวิตของเรามันดีอะก็ทำเหตุของชีวิตตัวเองให้มันดี ประมาณนั้นค่ะแล้วก็ในส่วนของการออมเนี่ยอยากอยากให้ทุกคนเนี่ยใส่ใจเรื่องของการออม พี่เขียนบทความวันๆเนี่ยเขียนเรื่องอะไรพี่เขียน เพราะพี่รู้ว่า คนบวกลบเลขได้ก็รู้แล้วล่ะว่าหาเงินมาแล้วใช้มากกว่าที่หาได้มันก็จนยังไงก็จน
ค่ะ
ทำไม จึงมีคนที่เป็นหนี้ทำไมจึงมีคนที่ยากจน เพราะว่าเรื่องของการใช้เงิน เยอะเกินตัวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่อง คณิตศาสตร์มันเป็นเรื่องของจิตใจ ใครบางคนน่ะถมหลุมในใจด้วยวัตถุ อันนี้คำของคุณโจลูกอีสานนะ
ค่ะ
เขาบอกกับ เอฟ ซี ไว้ว่าอย่าถมหลุมในใจเธอด้วยวัตถุแล้วก็อีกหลายๆเหตุการณ์ คือ ปมในใจอะไรของบางคนน่ะ ทำให้เขาอ่ะจะใช้เงินเพื่อบำบัดมัน ใช้เงินเพื่อที่จะมีความสุขชั่วครั้งชั่วคราวกับการใช้เงินกับวัตถุนั้นๆแล้วในที่สุดอ่ะ มันก็จะเปลี่ยนไปพี่เคยเขียนบทความหนึ่งไว้ว่าชื่อบทความนี้ เอฟ ซี พี่จำได้ทุกคนมันชื่อบทความว่า อ่า อ่าเดี๋ยวนะ จำจำชื่อมันไม่ได้แล้วมันมันจะเล่าถึงว่า
ค่ะ
เกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป
ค่ะ
ในในในทางธรรมะเนี่ยในเมื่อเราไม่ใช่พระเนี่ยเราคงไม่แบบไปนั่งวันๆนั่งสมาธิแล้วก็กำหนดรับรู้สิ่งนี้แต่เราจะรู้ว่าเอามาใช้ในชีวิตประจำวันก็คือเราจะรู้ว่าสิ่งต่างๆที่เป็นที่นิยมในวันนี้ลองมองย้อนกลับไปสิมันจะมีกระแสของการนิยมขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นิยมอยู่แล้วก็เลิกนิยมไป
อืม
เสมอ ไม่ว่า
มีเจริญแล้วเสื่อมเสมอ
ถูกใช่ไม่ว่าจะอะไรก็ตามดังนั้นเนี่ย เราก็อย่าไปให้ค่ามัน
ค่ะ
ขนาดนั้นแล้วอย่างนึงความอยากของเราเองอะลองคิดดูลองไม่ซื้ออะไรสักอย่างที่เราอยากได้ตรงหน้า แล้วในที่สุดอะ มันจะอยากน้อยลงหรือบางคนก็เลิกอยากไปเลยแล้วเงินเหลือ
อืม ต้องควบคุม รู้จักควบคุมกิเลสก่อ่นใช่ไหมคะ
ใช
คือแล้วก็ ให้มันให้มันอยู่ใน ความคิด แล้วก็คือความคุ้นชินกับเรามากขึ้น ตอนแรกอาจจะไม่ชิน
ใช่
เริ่มคุมกิเลสทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้น
ใช่
คุมความอยาก
ขอบคุณน้องกีตาร์คำเมื่อกี้ดีมากที่ว่าแรกๆมันจะยังไม่ชินแต่พอเราชินแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราจะมีความสุขด้วยจากผลของมันเพราะอะไรเพราะเงินเหลือ
ค่ะ
จากแบบ เอฟ ซี ของพี่ที่มาอ่านบทความเนี่ยเขาไม่ใช่ว่าอยู่ๆปุ๊บอ่านบทความพี่แล้วเขาไปหาเงินเพิ่มได้ไม่ใช่แต่เขาอ่านบทความพี่ปุ๊บแล้วเขาประหยัดเงินได้
ค่ะ
คือเงินเท่าเดิมของเขาอ่ะเขาเหลือเงินเนี่ยพอเขาเหลือเงินเขาก็เลยมีเงินไปซื้อกองทุนไปซื้ออะไรแล้วก็หลังไมค์ก็จะมีคนมารายงานว่านี่นะผ่านไปหนึ่งปีหนูเก็บเงินได้เท่านั้นหนูเก็บเงินในกองทุนได้เท่านี้อันเนี้ยอันเนี้ยคือพอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันจะเกิดตลอดไปเพราะว่ามันจะเป็นความสุขในใจของเขาเองโดยที่เขาจะเริ่มหันเหจากการ ซื้อวัตถุใช้เงินเพื่อความสุข กลับมาหาเออการควบคุมตนเองได้การเห็นตัวเองเติบโตทีละเล็กละน้อยอะไรประมาณนี้
ค่ะ